วันนี้ยูฟุนยำเบื่อจังเลยยูฟุนยำต้องการนอยเดินดีกว่าเอ้ยเอ้ยูฟุนยำโดนทำรายทําไม่ดินไกลแงแงแง่ง่้องอะไรเนี่ยตบเตะเลย่เนี่ยโอ้ยเตะโอ้โอ้้อ้โอยยูนยเอ้ย เปลี่ยนไหมล่ะเปลี่ยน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 ยีแพรเคปดูหนัง่ี่อยากดูหัวเาเตทไมอ่ะไี่ชอบ่มันน่ากลัวตรงไหนวะใช่ไม่เ้หกลัวี่ายน่าลที่หนหยุ้เงี่ยมน่อนว่วิลลี่บองกาไม่เอาชาลียฟุ้เี่ย่ะเต้น